อยู่ในวัยเรียนยังเรียนอยู่หาเงินยังไงดีเก็บเงินยังไงดีใช่เปล่าหลายๆคนนะครับเขาก็มีความสนใจเรื่องเงินอาจจะเพราะด้วยแบบที่บ้านยากจนหรืออะไรก็ตามต่างๆนานา แน่นอนนะเงินมันหอมใครๆก็ชอบเงิน วัยเรียนเงี้ยมันก็อาจจะหางานพาร์ตไทม์ยากต่างๆใช่เปล่าโอเคเราจะมาบอกกันว่า ทำยังไงให้เก็บเงินเป็นสูตรของผมที่ผมเคยทำแล้วกันตอนนี้ผมก็จบเพิ่งจบม.6 มาได้ เนี่ยเกือบปีผมไม่ได้เรียนมหาลัยต่อ ผมก็สามารถเก็บเงินได้เยอะจากตอนเรียนเหมือนกัน ซึ่งมันก็มีวิธีอยู่หลายอย่างเหมือนกันแต่ว่าก็โหดอยู่เหมือนกันโอเค วิธีแรกนะครับสำหรับผมนั่นก็คือ แน่นอนอะเก็บเงินจากค่าขนม อย่างเช่น average เลยนะครับเงินวันละ100คือหลายๆคนยิ่งสมัยเนี้ยบ้านรวยมากคือได้เงินมามากกว่าวันละ100แน่ๆบางคนแม่ง100 200บางคนได้300บางคนได้แบบ250อะไรทำนองเนี้ยแม่งได้เยอะกันชิบหาย ผมได้วันละ100มันก็ทั่วไปใช่เปล่า แถมใน พวกแบบมัธยมอะ ค่าอาหารแม่งถูกสัส ในโรงอาหารคุณไปดูดิ25 บาท30 บาท แค่นี้เอง เต็มให้เต็มที่เลยนะคือจานละ40 บาทซึ่งถ้าราคานักศึกษายังไงมันก็ไม่40 บาท25 บาท30 บาทเนี่ยราคานักศึกษา อย่างเมื่อก่อนนะผมเก็บเงินจากเงินออมเลยใช่เปล่า ถ้าเอาแบบโหดจัดๆเลยนะสมมุติว่ามีคอนเสิร์ตของนักร้องที่ผมชอบมากๆเขามาไทยแล้วผมอยากไปมากๆภายใน2 เดือนผมต้องเก็บเงินให้ได้ 6,000 บาทอย่างเงี้ยผมได้แบบว่าได้วันละ100นะผมเอาไปเลย แค่40 บาทต่อวันคือผมแบบหักเงินก่อนเลยนะอันเนี้ยอันหนึ่งอันที่1เลยคือหักเงินก่อนที่จะไปโรงเรียนแม่ให้มา100ใช่เปล่าคุณหักไปเลย60 บาทเก็บไว้ที่บ้านแล้วคุณไปแค่40 บาท คือทีนี้มันก็จะมี ข้ออ้างหลากหลายใช่เปล่าเช่นแบบว่ามีค่าเดินทางด้วย มีค่า อาหารเช้าหรืออาหารเย็นหรืออะไรต่างๆนานาใช่เปล่า คืออย่างงี้มัน ทุกอย่างมันจะปรับเปลี่ยนไปกับ ไอ้ปัจจัยต่างๆอยู่แล้วคุณเก็ตใช่เปล่าถ้าคุณมีค่าอาหารเช้าอาหารกลางวันน่ะคือยังไงเงินที่คุณได้อะคุณก็จะได้มากขึ้นอยู่แล้วคุณจะไม่ได้แค่100แน่ๆหรือถ้าแบบคุณได้100 บาท Let's say ว่าเหี้ยสุดเลยนะ100 บาทแล้ว ค่าเดินทางไปกลับ ค่ากินเช้าค่ากินเย็นไอ้กลางวันและค่ากินเย็น Let's say ว่าเหี้ยสุดๆเลยนะเอางี้ยกตัวอย่างของผมผมนั่งวินไป10 บาทไปกลับ20ใช่เปล่าเหลือ80แล้ว ข้าวกลางวันเนี่ยขั้นต่ำคือ25 บาท แน่นอนครับถ้าเราอยากเก็บตังค์จริงจังเราต้อง sacrifice ครับ sacrifice แปลว่าเสียสละคือเราต้องยอมกินน้อยเราต้องยอมไม่กินของหวานอะไรต่างๆนานากินแค่25 บาทปึ๊บตัดไปแล้ว45 บาทเหลืออีก55 บาทถูกเปล่า อันนี้คือข้าวอาหารกลางวันนะลืมข้าวเช้าข้าวเช้าเนี่ยผมกินหมูปิ้งหมูทอดหน้าโรงเรียน20 บาท55 บาทลดอีก20เหลือ35แล้ว เหลือ35ใช่เปล่าทีนี้ยังมีข้าวเย็นอีกใช่เปล่า ข้าวเย็นสมมติว่าที่บ้านคุณไม่ทำอะไรต่างๆนานา คุณซื้อแนะนำนะซื้อข้าวโรงเรียนซื้อข้าวโรงเรียนกลับบ้าน ห่อใส่ถุงอะไรกลับบ้านต่างๆหรือเอากล่องมาให้เขาตักกลับบ้านก็ได้25 บาทคุณเหลือละ10 บาท คือไม่มีทางที่คุณจะใช้เงินโดยที่ไม่เหลือเลยอ่ะคุณเก็ตใช่ปะ นี่ขนาดที่แบบทรหดสุดๆนะมีทั้งไปกลับข้าวเช้ากลางวันเย็นให้แค่100 บาท คุณสามารถเหลือ10 บาทกลับบ้านได้คุณอาจจะบอกว่า โหเหลือ10 บาทกลับบ้านไอ้เหี้ยมันเหลือนิดเดียวเอง เหลือแค่10 บาทจะทำอะไรได้คุณอย่ามองว่า10 บาทคุณจะลืมว่าต้นทุนเราคือ100 บาท10 บาทจาก100 บาทนี่มันไม่ใช่10 บาทนะมันคือ 10% และ let's say ว่าสมมติว่าคุณไม่ได้เงินแค่100 บาทถ้าคุณได้500 บาทเงี้ย แล้วคุณต้องทำอย่างเงี้ยทำ process อย่างเงี้ย let's say ว่าแน่นอนว่าค่า ไปกลับเนี่ย อาจจะมากขึ้น หรือค่าอาหารเช้าเนี่ยอาจจะแพงขึ้น แต่อย่างเงี้ยคือเราไม่ได้มองเป็นบาทอยู่แล้วเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ปะสมมติว่าทุกอย่างเพิ่มขึ้นแบบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน100 บาทกับ500 บาทเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะ 10% ของ500 บาทนี่คือเท่าไหร่ 10% ของ500 บาทคือ50ป่ะเนี่ยคุณเหลือกลับบ้านแล้ว50ใช่ป่าวะ โทษทีผม นั่นแหละประมาณนี้แหละ50 100 10% ของ 1,000 คือ100 10% ของ500ก็ควรจะเป็น50 50นั่นแหละ เห็นไหมคุณก็มีเงินเพิ่มแล้ว50 บาท อันนี้คือผมทำให้ดูว่ายังไงคุณก็สามารถใช้เงินให้เหลือได้ เก็ตใช่ปะ อันนี้ยกตัวอย่างแบบจริงๆของผมเลยก็คือผมได้เงิน100 บาท ผมไปเนี่ยผมให้แม่ไปส่งเพราะว่าแม่ผมอยู่บ้านอยู่แล้ว ก็ตอนเช้าให้แม่ไปส่งขับรถไปส่งบ้านอยู่ใกล้ๆปุ๊บ เหลือ100 บาทเท่าเดิมถูกไหมข้าวเช้าทีนี้ อันเนี้ยมาดูแล้วถ้าสมมติว่าคุณ extreme มากๆแบบ extreme จัดๆเลยนะ มีอยู่หลายตัวเรื่องคือ1คุณยอมเสียสละร่างกายตัวเอง ขาดสารอาหารอันนี้ไม่ดีแต่ผมไม่แนะนำอันนี้แม่งไม่ดีเว้ยแม่งเหี้ยในระยะยาวแน่ๆแบบเงินไม่กี่บาทมันอย่าแลกเลยแม่งไม่ดีคือ1คือคุณไม่กินอาหารเช้า แต่ว่า นั่นแหละฮะเรายกตัวอย่างที่ผมเคยทำก่อนแล้วกันคือผมไม่กินอาหารเช้าผมก็เหลือละ100ทีนี้ผมไปกินอาหารกลางวันเลยทีเดียวผมกินแค่25 บาทจาก100ลบ25 บาทเหลือเท่าไหร่75 บาทใช่ป่ะ75 บาทปุ๊บผมไม่กินน้ำผมไม่กินอะไรเหลือผมเอาขวดน้ำจากที่บ้านไปกรอกน้ำที่โรงเรียนและกินผมก็เหลือเงินละ75 บาทมีน้ำกินกินข้าวไปแล้วเรียบร้อยทีนี้ข้าวเย็น ผมกลับมากินที่บ้านแม่ผมซื้อของมาอยู่แล้วหรือว่าเขาอาจจะทำกับข้าวที่บ้านอยู่แล้วถูกปะ และค่ารถผมก็ ไม่นั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับผมโทรให้แม่มารับเพราะแม่ผมอยู่บ้าน แม่มารับหน่อยลดไปอีกละ10 บาทผมเหลือเงินเก็บ75 บาทจาก100เห็นไหม75 บาทจาก100ไม่ใช่75 บาทมันคือ 75% ถ้าคุณได้เงินมา200 บาท 75% ของ200 บาทคือมันก็มากกว่า100ถูกป่ะ ถ้าคุณได้มา 1,000 75% คือ750 1 วันคุณได้750อะไรทำนองเนี้ยคือคุณได้ 75% ต่อวันแล้วแล้วก็ อันนี้ก็คือ extreme ประมาณนึงคุณสามารถ extreme ไปได้มากกว่านี้ก็คือ1ให้แม่ไปส่ง2กินข้าวที่บ้านทำกับข้าวที่บ้านเพราะว่ายังไงพ่อแม่คุณต้องซื้อกับข้าวมาอยู่แล้วเพราะคุณยังเป็นเด็กอ่ะคุณยังอยู่ในวัยเรียนคุณไม่ต้องมีความรับผิดชอบอะไรมากคุณรับผิดชอบแค่เรื่องเรียนถูกป่ะคุณก็ทำกับข้าวที่บ้านกินหรือให้พ่อแม่ทำให้ก็ได้แล้วแต่เลือกเอาเลย ทำกับบ้านที่ข้าวทำกับข้าวที่บ้านกินข้าวเช้าที่บ้านไปโรงเรียนปุ๊บ คุณก็ทำเอากับข้าวที่ทำไว้อะแพ็คไว้แล้วไปกินที่โรงเรียนคุณ save เงินได้อีกแล้ว และตอนเย็นกินอะไรกลับมากินข้าวที่บ้าน แล้วก็ให้แม่มารับให้พ่อมารับ คุณทีเนี้ยคุณไม่ได้ save เงินแค่ 75% แล้วคุณ save เงินได้ 100% คุณ save เงินได้100 บาทเลย เห็นนะอันนี้คือสิ่งที่ผมเคยทำเลยจริงๆนะเว้ยผมเคยแพ็คข้าวไปกินที่โรงเรียนผมเคยไม่กินข้าวเลยด้วยผมเคยแบบ extreme สุดๆแบบแทบจะทุกทางอะ มีเหี้ยถึงขนาดที่แบบขอน้ำเพื่อนกิน บางทีแบบไม่ได้เอาน้ำไปไงขอน้ำเพื่อนกิน ขโมยน้ำเพื่อนกินเด็กเหี้ยแต่เพื่อนก็ใจดีเพื่อนน่ารักเขาก็ให้กินอยู่แล้วแค่น้ำอะไอ้เหี้ยน้ำ5 บาทบางทีเพื่อนมันเลี้ยงด้วย เดี๋ยวคุณจะอ้างแบบผมไม่มีเพื่อนแบบคุณนี่ไม่ได้ละนั่นนั่นนี่นู่นคือเพื่อนผมไม่ได้เลี้ยงทุกวันเลี้ยงตลอดคือมันแทบไม่ได้เลี้ยงเลยด้วยซ้ำ มันแค่แบบซื้อน้ำมาแล้วก็กินด้วยกันเพราะสุดท้ายน้ำมันก็ไปก่อเพิ่มได้เก็ตใช่ปะ แล้วก็อะไรอีกอะ สิ่งที่ผมเคยทำเพิ่มเติมนะ อันนี้แบบเหี้ยมากๆเลยนะเหี้ยแบบเหี้ยสัสๆเลยคือ เรียนพิเศษขอเงินไปเรียนพิเศษ แล้ว อันนี้เหี้ยจริงอันนี้คือแบบเปิดเผยความเหี้ยเลยขอเงินไปเรียนพิเศษแล้วขอเงินมากกว่าค่าเรียนพิเศษ และก็ขอเงินเพิ่มในการไปเรียนพิเศษตอนเย็นเหี้ยปะ อาจจะบอกว่าเหี้ยนะแต่ ไม่อะแม่งก็เหี้ยนั่นแหละแต่อย่างน้อยผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างหลายๆอย่างมาก anyway เอางี้ค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษอะ มันสมมุตินะ let's say เลย 1,000 บาท ค่าเรียนพิเศษ 1,000 บาทผมบอกพ่อพ่อค่าเรียน 2,000 บาท ผมฮุบเงินแล้ว 1,000 บาทเด็กเหี้ยเด็กเหี้ยมากกินเงินทองเหี้ยเหี้ยสุดๆเข้าใจ ด่าอะไรผมก็ได้แต่ว่านั่นแหละตอนนี้ผมโตขึ้นแล้วผมเรียนรู้ anyway ผมขอมาเลย 2,000 บาทเก็บเงิน 1,000 บาทเก็บไว้แล้ว จ่ายค่าเรียน 1,000 บาทจ่ายจริงๆแล้วก็ไปเรียนจริงๆและจากปกติได้เงินวันละ100วันละ100ขอเพิ่มขอ120บอกอ้างอะไรก็ได้เรียนตอนเย็นอยากได้เพิ่มอีก20ด้วยความที่เราเป็นแบบทำตัวเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมีการไปเรียนพิเศษเขาก็ อะลุ่มอล่วยให้ก็ให้เพิ่มได้120 บาทเก็ตใช่ปะทีนี้ ผมได้เงินเพิ่มเติมมาแล้ว 1,000 บาทเป็นค่าโกงกินจากพ่อตัวเองเด็กเหี้ยแล้วก็ได้อีกโบนัสอีก20 บาทจากปกติต่อวันทีนี้ทำไง process เหมือนเดิมครับให้แม่มาส่งกินข้าวที่บ้าน แพ็คข้าวมากินที่โรงเรียน กลับไปกินข้าวที่บ้านให้พ่อให้แม่มารับ แล้วคุณก็เก็บเงิน 100% เหมือนเดิม120 บาทบวกกับ1,000ตอนนี้คุณได้แล้ว1,120 บาท เหี้ยนะเหี้ยมาก คือถ้าคุณจะเหี้ยอย่างเงี้ยถ้าคุณจะแบบเหี้ยเหมือนผมที่แบบ ขอเงินแล้วก็กินเงินทอนเงี้ยแนะนำว่าในเมื่อเหี้ยแล้วก็ตั้งใจเรียนให้เขาหน่อย เหี้ยแล้วก็เรียนพิเศษด้วยเรียนจริงๆ คือผมเหี้ยแต่ผมก็เรียนจริงๆไง ก็อยากเรียนจริงๆแต่ก็เห็น opportunity มันมานะเราก็เลยเอาซะหน่อย ผมไม่ไล่เป็นข้อแล้วผม ยาวแม่งไปเลยแล้วกัน นี่แหละฮะอันนี้ก็คือหนึ่งอย่างในการเก็บเงินจาก เงินที่มาโรงเรียนอีกสองก็คือทำการบ้านรับทำการบ้าน แน่นอนครับคนขี้เกียจเยอะทุกคนผมก็ขี้เกียจ แต่ขนาดผมขี้เกียจอ่ะ ผมทำงานของตัวเองเสร็จปุ๊บ ผมรับจ้างเลย รักการอ่าน รักการอ่านมีแทบแบบหลายน่าจะหลายโรงเรียนมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่อย่างโรงเรียนผมนะบดินทร์2เนี่ยมีรักการอ่านระเบียงความดีงานที่คนไม่ค่อยชอบทำระเบียงความดีจ้างเลย100 200รับได้คนไม่ให้เพราะว่าแม่งทำแบบหลายหน้ามากแต่ว่ามันแค่แปะๆๆเขียนๆๆคนแม่งแค่ขี้เกียจเว้ยมันแค่นั่งหงุดหงิดแล้วก็รักการอ่านคุณแค่ลอกๆๆๆๆๆจาก ในเน็ตหรือหาอะไรก็ได้ลอกๆๆๆเขียนลงเขียนลงเขียนลงแค่คุณแบบตั้งใจทำนิดหน่อยอะ ยิงว่าทำได้เงินได้เยอะมากเลยนะเว้ย ถ้ายิ่งคุณไปจ้างรับจ้างจากคนที่บ้านแม่งรวยอยู่แล้วอะแม่งจ้างให้คุณเยอะอีก คุณจะได้ฝึก skill ของการ ต่อรองการหาเงินการ save เงินต่างๆนานามากเยอะเยอะมากเว้ยผมเคยนะแบบเพื่อนแม่งจะจ้างงานผมเว้ยแม่งจะจ้างผม100แต่ผมแม่งเสือกอ้าปากไป50 บาทแม่งบอกแม่งจะพูดมาแม่งพูดแบบสวนกันเลยอะแบบ50 บาทแม่งบอก100อา50 บาท50 บาทแบบโอ้ยเย็ดแม่ ผมเสียกำไรไป50 บาทอะไอ้เหี้ยตอนนั้นนี่แบบ จะได้แล้ว100อะเสือกไปพูดก่อนว่า50 บาทถ้าแม่งรวยอะชาร์จแม่งเยอะได้จริงๆ นี่แหละครับทำการบ้านรับจ้างทำการบ้านคนแม่งเยอะอยู่แล้วที่แบบแม่งไม่อยากทำอะเด็กหลังห้องเงี้ยเด็กหน้าห้องบางคนก็ขี้เกียจทำเด็กเนิร์ดที่แม่งติดเกมแม่งก็ขี้เกียจทำใครๆแม่งก็ขี้เกียจทำ หรือถ้าแบบจ้างราคาที่มันโอเคได้เงี้ย3หน้า20 บาท มันแบบ20 บาทอะ20 บาทอะเอามา20 บาท แล้วก็งานเสร็จ3หน้าไม่ต้องทำอาทิตย์หนึ่ง คุณฝึกไปฝึก negotiation หรือว่าการต่อรองเจรจาต่อรองแล้วก็การขายการ โน้มน้าวใจ เออแล้วก็การคิดราคา งานอะไรพวกเนี้ยลองไป search หาเพิ่มเติมดู รับจ้างทำงานได้เยอะใช้ได้เหมือนกันเลย งานง่ายๆที่มันได้ราคามันเยอะมากเลยรักการอ่านเราเป็นความดี Mind Map PowerPoint หรืองานกลุ่มทำงานกลุ่มแล้วคน เป็นปัญหาทุกคนว่าทำงานกลุ่มแล้วคนในกลุ่มแม่งไม่ทำ เงินไอ้สัตว์เงินมา Give me money and go the fuck wherever you want เก็ตปะ คือแม่งชอบแบบไม่ทำงานกันอยู่แล้วอะเอาตังค์มา เอาตังค์มา เออแล้วมึงก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวกูทำเองคนเดียว สบายได้ตังค์แล้ว มีอะไรอีกวะในการหาเงินในวัยเรียน มันจะมีเรื่องของการ หางานพาร์ทไทม์ต่างๆด้วย เดี๋ยวอาจจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ คร่าวๆเนี่ยมันประมาณนี้เว้ย คือถ้าคุณสงสัยอะไรยังไงเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์ถามเพิ่มเติมมาได้ถ้าผม รู้หรืออะไรต่างๆผมจะไปตอบ เพราะว่า อันนี้คือมาแบบด้นสดจัดๆเลยคือแบบ ไอเดียเข้ามาผมก็อัดคลิปพูดคุยเลย นะถ้ามันดีแย่ไงสามารถบอกผมได้ผมจะปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมให้ แต่นี่ก็คือสิ่งที่ผมเคยทำมาจริงๆแล้วก็ ไม่ได้เยอะจัดๆเลยนะผมซื้อ iPhone เครื่องนี้จากการเก็บเงินไปโรงเรียน ทั้งที่แบบโอเคผมได้เงินแค่วันละ100ผมได้เงินมาไม่เยอะแถมผมก็แบบ ใช้เงินฟุ่มเฟือยไปกับเรื่องอื่นด้วยผมใช้เวลาปี2ปีกว่าจะได้เครื่องนี้แต่ 20,000 กว่าเครื่องละ 25,000 คุณเก็บเงินจากไปโรงเรียนได้อะเจ๋งนะเว้ย นะ Anyway ครับประมาณนี้แหละฮะถ้าสงสัยอะไรไงเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ครับชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไว้ด้วยครับผม โชคดีครับ